ทายสิ่งที่เพื่อนคิด เริ่ม
หมวดกีฬา
อ่า
เป็นลูกกลมๆไหม
ใช่
กีฬานี้กระโดดสูงไหม
สูง
อืม
มีกี่คน
สาม
ลูกมีรูใช่ปะ
มี
อ่า
อ้าวตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามตะกร้า
ตะกร้อ
หมวดอาชีพ
อืม
เริ่ม
มีชุดยูนิฟอร์มไหม
มี
ไปแต่เช้าไหม
ก็แล้วแต่อะ
มีอาวุธไหม
มี
เอา
คุณตำรวจ
อ่า
คุณตำรวจ
แมันบอก
ถูกต้อง
เย่หมวดเครื่องครัว
เครื่องครัว
เริ่ม
มันเป็น กวงกวงไหม
ไม่กวง
เป็นสแตนเลสใช่ไหม
ใหญ่ไหม
เล็กๆ
เอาไว้ซดใช่ไหม
ไม่ใช่หนึ่งสองสาม
กระทะ
ตะเกียบ
ตาหลิวค่ะตาหลิวค่ะตาหลิวตาหลิว
หมวดขนส่งไป
สีแดงใช่ไหม
ใช่
ใช้รถใหญ่ใช่ไหม
อืมใช่
มีคนส่งให้เลือกหลายเจ้าใช่ไหม
เก่งจังวะใช่
ขอตอบเป็น Easy Post
ฮะ
ใช่ไหม
มีซีพุท
ใช่
อ้าว
Easy Post คืออะไรอ่ะ
เอา Easy Post ก็คือระบบรวมขนส่งออนไลน์ค่าส่งเริ่มต้นแค่10 บาทไงไปใช้สิ10
ไปใช้
บาทเอง